สวัสดีค่ะ ดราก้อนบอลเสนอราคานะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีไข่ใหญ่นะคะจำนวน ห้า ชิ้นนะคะ ก็พยายามแกะอย่างปราณีตมากค่ะ คือ คือต้องแกะ แล้วก็ด้านในเนี่ย เป็นไม่แกะพลาสติกนะคะ พร้อมใบปิด เป็นอย่างเงี้ย ทั้ง ห้า ชิ้นเลย กล่องนี้นะคะเป็นกล่องพลาสติกค่ะ แล้วก็ชิ้นนี้นะคะเป็นแกะเช็คนะคะ ห้าสิบ ปีจำนะคะ ขาดมาแล้วตีเป็นแกะเช็คค่ะ กล่องสองกล่องนะคะ ด้านในไม่มีอะไร เป็นกล่องพลาสติก ก็เปิดปิดได้ ชิ้นนี้นะคะ ไม่มี ไม่มีกล่องนะคะ มีแต่ตัวของเขาเลย ชิ้นนี้แกะดูแล้วค่ะ คือหมายถึงแกะพลาสติกด้านนอก คือปรากฏว่าเป็นใหม่นะคะ ก็เลย ก็เลยไม่ได้แกะ ก็เลยไม่ได้แกะกล่อง แต่ว่ามุมกล่องเขาก็จะแบบไม่ค่อยสวยนะคะ มุมกล่องล่างบนก็จะไม่ค่อยสวย แต่ว่าข้างในน่ะใหม่ ชิ้นนี้นะคะเป็นแกะเช็คค่ะ กล่องนี้เป็นเซรามิกนะคะ เป็นนี่เลย แกะเช็คเหมือนกัน กล่องเหล็กนี้นะคะ กล่องเหล็กเนี้ยก็คือมีความเก่านะคะ ตามสภาพค่ะ เป็นมือสองนะคะ ก็จะมีสนิ-รอยสนิมมีอะไรประมาณเนี้ย สำหรับลูกแก้วนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของลูกแก้วเนี่ย อยู่ที่ประมาณ เจ็ดเซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ มีหนึ่งดวงกับสามดวง จบแล้วค่ะ